ว้าวว้าวไปไหนได้โอ๊ย โอ๊ยโอ้โอ้โอ้ โอ้กระโดด โอ๊ยกระโดด กระโดดโอ้ โอ้ยแพ้เรียบร้อยแล้วอะนะ สั่งอะไรมาให้ ถามแกเองถามแกเอง ถามแกเอง อย่าไปยุ่งเลย โอ้ยทำไมตัวเหม็นจังงู กินไหมเนี่ยสั่งนมมาให้อีกแล้วเนี่ย แม่สั่งนมมาเลยสั่งนมมาเลยเดี๋ยวถามแกเอง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ในระหว่างที่ขามกำลังแกะจูมก็ทำคะแนนอยู่นะครับนั่งลงจูบุกับแม่กันจูบุกันจูบุกันจูบุ ให้มือกันแล้วนะ เอาจริงจังจริงจัง มาจูบุกับแม่ต่อโอ้ เอามาเอาคืนมา ไปเกี่ยวกาดมาจากไหน ไซบีเรียนเขาเห่าเหรอเขาไม่เห่าเขาหอนกินไหมกินนมปะกินนมไหมกินนมไหมกินนมไหม <laughs> กินนมกัน ขอมือกันค่ะมือกัน ไม่ให้ กินไหม กินได้แม่ กินได้ค่ะกินได้ <laughs> ไปแล้ว มาค่ะมาเปิดให้ เอามานี่เห็นไหมเนี่ยแม่เปิดให้ได้เร็วๆมานี่นี่นี่เอามาเปิดก่อนแล้วตัวเองเปิดได้ที่ไหน ไม่เอาอย่าเป็นคนขี้ขโมย ได้ นะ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  ไม่เอาได้ขู่อีกนะเนี่ยดูสิร้ายชอบมากเหรอนู่นเป็นลังเลยไปเอาเป็นลังไป <laughs> โอ้ไม่ให้เป็นลังเลยเหรอไม่ใช่ให้มากินนี่นี่พี่เมฆเอาจานมาให้แล้วเนี่ย หนักก็หนักยังข้าไปได้ใจเย็นใจเย็น คน อ่ะตื้มของตุ้มเอาตรงนี้ลูก ตุ้มตุ้มทางนี้ตุ้มทางนี้ ตุ้มทางนี้ ดำดำ ชอบจัดจัดเลยนะ แม่เอาใจเก่ง แม่ไม่ได้อยู่นานแม่เอาใจเก่งนะเนี่ยสั่งไว้รอเลยอะ ไหนของใครได้เยอะกว่าไปดูของเติมสิ นะอย่าถ่ายใกล้มันเขินมันเขิน เขิน นะอย่าถ่ายใกล้นะมันมอมอยู่ ตัวมอมอยู่ <laughs> นะอย่าแกล้งดิ เอาหมดแล้ว <laughs> ยังรักษาสถิติได้อย่างมั่นคง เกลี้ยงแล้ว แม่มีอีกไหม หมดแล้วอ่ะ อีกสักป่องกำลังดีไหมอ่ะอีกสักป่องกำลังดี ในฐานะที่ อยากกินดิอ่ะ เอาไหม เอาไปเลยยกกล่อง <laughs> เอาจริง อ่ะ นี่เลยขามนี่อ่ะ พ่อหนุ่มนมแพะ ทั้งสอง จุ่ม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  จุ่มกินเร็วไงแม่ก็เลยเทให้ช้า โอเคนะ ถือว่าเปรมปรีกันแล้วนะวันนี้เลี้ยงนมแพะนะ แม่น่ารักไหม น่ารัก รู้ว่าไม่ค่อยได้เลี้ยงไงเนี่ยก็เลยมาเลี้ยงนมให้เลย เฮ้ มอมแม่เลยนะมอมเหมือนหมาเลย อ้าว หมดแล้วเหรอ พี่เมฆมีอีกไหม <laughs> พี่เมฆมีอีกไหมขโมยมาให้อีกสักกระป๋องชี้ พอแล้วพอแล้ว พี่เมฆพอแล้ว พอแล้ว ของตุ้มเหลือเปล่ามาแบ่งพี่หน่อย ไม่เหลือ ถ้าสามไม่ได้นะจะกินสามกระป๋องโอ้พี่ดูพี่เมฆ ขามเอาจริง พี่เมฆ ขโมยให้ขามจากป๋องหน่อยพี่เมฆ อ๋อพี่เมฆครับ หมดแล้ว ขโมย พี่ขามที่ขโมยแม่ดูพี่ขามพี่ขามที่ขโมยน่ะจะเอาให้ได้เลย ดูสิ พี่ขามที่ขโมยอ่ะเอาให้ได้อ่ะจะเอาให้ได้อ่ะ เป้าเลย กล่องนมแพะของข้า <laughs> อะไร เขาให้กินวันละกระป๋องพอ ทำไม จะเฝ้าเผื่อพรุ่งนี้เลยหรือ แม่ครับขออีกป๋องหนึ่งครับ นะ ขออีกป๋องหนึ่งนะ เนี่ยนั่งเฝ้าแล้วเนี่ย ไม่สงสารเหรอขออีกป๋องหนึ่งอ่ะ ขออีกป๋องหนึ่งอ่ะน่า ตุ้มอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้รังนมพี่นะอย่ามาใกล้นะ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้รังนมพี่นะ อย่ามาใกล้นะ ใจหาย หายใจหายหรือยังให้มือกันได้หรือยังเร็ว โอเคแม่ให้ก็ได้หายใจหายแล้ว <laughs> จุ๊บก่อน ขอมือ ใจเลิกใจหายแล้ว ใจดีแล้ว แต่อย่าให้คนอื่นนะนมพี่มา ขอมือก่อน เลยทำไม มาขอมือหน่อย เอาอีกปะเอาอีกปะ ไม่ให้พอแล้วนะขอมือไง
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับ